ดีไซน์ได้สีชมพูมาปืนฉีดน้ำไฟฟ้า
นี่ทุกคนเราต้องเอา อันนี้มาต่อกับอันนี้ด้วย มันจะได้
ดูดน้ำได้ยาวใช่ไหม
ยาวกว่า
สายต่อ สายยางต่อให้ดูดน้ำลงมาถึงก้นกระบอกเลย
อันนี้อันสั้นๆก็สำหรับอันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเหมือนปืนฉีดน้ำไฟฟ้ามันเป็นเสมือนจริงมากเลย
ดูไอจะไฟกราฟิก แล้วอันนี้ใส่ไว้ตรงไหน
แล้วมันก็จะดี
อ่ะดีไซน์
ไม่ก็ขอลองเสียบ
เปิดได้ไหม
ก็ขอลองเสียบถ่านได้ไหม
อือฮะเสียบ
ก็รีวิวของเขาไปกันนะ
ทานเสียบ แล้วทานเสียบตรงไหนล่ะ วันนี้แอร์พัง
มันมันเหมือนมันมี magazine อันที่หนึ่งนะ อันนี้มันจะเป็น magazine อันที่หนึ่ง magazine อันที่สองนะก็จะเป็นเหมือนแบบ magazine เล็กๆอะต้องกดตรงนี้นะดีไซน์ต้องกดตรงนี้แล้วมันจะออก
กดตรงไหนนะ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นอันเล็กๆ
ต้องใส่เอง
ใส่เอง
ของไอต้องใส่เอง
Charger Pool
นี่มันสุดได้แค่นี้มันใส่ไม่ได้แล้ว
ต้องหาเป็นปืนฉีดน้ำอันใหญ่
สุดได้แค่นี้เพราะว่ามันเดียวกัน ก็ใส่ไว้อย่างนี้
ช่างมัน
ใส่ได้ไหมคะโอเค
ได้ ทำไมมันไม่ตรง วันนี้ไม่มีแอร์เพราะว่าแอร์พังไหนชอบเป็น อย่างนี้
I'm gonna show you โอ้เขามีเครื่องด้วย
อ๋อ
ว้าวฉลาม
เอารูปฉลาม ปืนฉีดน้ำฉลามแง่ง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 
มันเล่นได้หรือเปล่าจะลอง
อันนี้เขาในในกล่องเขาก็ให้แบตเตอรี่มา
อ่ะตัดมา
โอเค
เห็นไหม
มันเนี่ย
มาที่ชาร์จ
ถ้ามันยิงได้นะ จะเป็นฉลาม
ตีเสียงไหมเดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อน ตั้งนี้นี่น้องใส่พอดี
น้ำหนักประมาณนี้ได้ไหม
อ่ะ ระวังยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ อ่ะเอ้ย
เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
โอเคพอใช่โอเคมันถูกต้องครับ
ให้มันเต็มถึงตรงนี้แล้วก็เอาไปเล่น อืม อืม